สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witches Tarot by Chuleekorn นะคะกับแม่หมอชุลีกรวันนี้มาดูซิว่าอยากที่จะพูดคุยอะไรในหัวข้อในวันนี้นะคะก็ขอให้ไพ่สองสำรับนี้สื่อสารนะคะแล้วก็ทักทายกับแม่หมอนะคะมาดูพลังงานของคุณ ผ่านไพ่สำรับนี้กันก่อนนะคะ มาดูซิว่าตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้าง เจอความรู้สึก เจอสถานการณ์ความท้าทายอะไรไหมขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ The Emperor นะคะแล้วก็ The Emperor แล้วก็ราชาถือถ้วยตอนแรกมองแค่ The Emperor ไม่เห็นราชาถือถ้วยนะสายตาแม่หมอไปมองที่ว่า The Emperor ทำไมจะต้องยืนแบบ กอดอกด้วยแล้วก็ราชาถือถ้วยก็ทำไมต้องกุมขมับมันดูแบบคือไพ่สำรับนี้เขาจะเป็น Major Arcana แล้วก็ที่แบบมีสองด้านนะคะ The Emperor กับ King of Cups ที่เป็นด้านที่ไม่ใช่ ตาม Rider Waite โดยตรง อาจจะสื่อว่าในตอนนี้คุณกำลังเสียความรู้สึก กับใครสักคนกับใครที่เป็นคนรอบข้างรอบตัวเพื่อนหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเสียความรู้สึกอ่ะแล้วคุณยืนกอดอกอยู่เนี่ยก็คือมันเหมือนคุณพยายามที่จะจับ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่อ่ะ The Lover The Lover The Devil The Lover The Devil แล้วก็ The Star The Lover The Devil The Star เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่หมอขอ ปิดไพ่ The Star ใต้สำรับเป็นอัศวินถือไม้เท้า พลังงานของคุณคุณกำลังท้าทายคุณกำลังเจอ challenge คุณกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เหมือนต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองหนักมาก ประมาณนี้เลยต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองหนักมาก ต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และสิ่งที่คุณจะต้องเลือกเนี่ยคุณ ต้องการความกล้าหาญคุณต้องการความเด็ดเดี่ยว เป็นการอ่านพลังงานที่ลึก ไม่ได้ผิวเผิน ไม่ผิวเผินเลย สิ่งที่ทำไมแม่หมอต้องบอกว่ามันไม่ผิวเผินเพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่า ไพ่ที่แยกไปเมื่อกี้ คือคุณรู้อัตตาตัวเองไปแล้วอะ เหมือนกับมันมีอีโก้อะ มันเหมือนอีโก้หรืออัตตาของเราว่ามันขึ้นมาโดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้คุณจากราชาถือถ้วยแบบสง่างามหรือ The Emperor ก็คือแบบความมั่นใจความกล้าหาญเนี่ยมันถดถอยอ่ะมันจับไว้แค่ความเสียใจมันจับไว้แค่ว่าทำไมเหตุการณ์มันถึงเกิดขึ้นทำไมทุกอย่างมันดูเปลี่ยนแปลงไปทำไมคนนู้นเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่ชอบเราล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นในลักษณะนั้นฉันก็ทำดีแล้วนะเนี่ยมันเป็นการถือครองความรู้สึกบางอย่างที่คุณอาจจะเผลอไผลไปแต่ณตอนนี้แม่หมอเห็นว่าคุณน่ะพยายามที่จะไม่ให้อีจุดนั้นน่ะ พยายามที่จะตัดสินใจเลือกแหละฉันไม่เอาอีโก้มันอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องกับคลิปใดคลิปหนึ่งอ่ะแม่หมอจำไม่ได้เลยนะที่แม่หมอบอกถึงเรื่องอีโก้อ่ะพูดถึงเรื่องว่าเพื่อนของเราอ่ะเพื่อนสนิทของเรามันมีอยู่สองคนในตัวเราอ่ะมันเป็นเพื่อนแห่งจิตวิญญาณคนหนึ่งที่คอยนำพาที่คอยนำทางให้เราแบบเติบโตและมีความสุขความสบายความเบิกบานในจิตตลอดส่วนเพื่อนอีกคนมันคือ Devil ที่มันชอบให้เราแบบทุกข์มันชอบให้เราเศร้ามันชอบเห็นเราร้องไห้มันชอบเห็นเราทุกข์กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเพื่อนสองคนแต่ในตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ดูคลิปนั้นด้วยแล้วผ่านมาจุดเนี้ยคุณไม่ยอมให้ไอ้เพื่อน ที่คิดไม่ดีกับคุณน่ะมันเข้ามาเป็นใหญ่แหละคุณไม่ฟัง คุณไม่ฟังจากไพ่สองใบนี้ไพ่ The Lover เป็นไพ่ของตัวเลือกเนาะเป็นไพ่ของตัวเลือกแล้วก็เป็นไพ่ของความรักอะตัวเลือกในเรื่องของความรักอะถ้าไม่ใช่ความรักในแบบของเรื่องคนรักก็จะเป็นความรักที่จะเป็นตัวของตัวเองฉันเลือกที่จะทำสิ่งที่ฉันรักอะ แล้วคุณก็เอา Devil อะตัวเล็กลงคุณกด Devil ได้อยู่หมัดคุณกดอัตตาของตัวเองได้อยู่หมัด ทีเนี้ยมันไม่มา ทำให้คุณสั่นคลอนได้ละ มันไม่ทำให้คุณหวั่นไหวได้ละ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะเพราะว่ามีไพ่ The Star มาด้วยเนี่ยคุณศรัทธาคุณเชื่อคุณมีความหวังว่า ฉันลองเป็นสิ่งที่ฉันต้องการสิฉันลองเป็นสิ่งที่เบิกบานฉันลองเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้อะโดยที่ฉันจะไม่มานั่งกังวลใจละฉันจะไม่มานั่งกังวลใจเรื่องอะไรแล้วพอกันทีพอกันกับคนอื่นพอกันกับคนที่จะรักไม่รักจะแคร์ไม่แคร์คุณไม่สนใจ no สน no care จบตัดตรงนั้นไปแล้วฉันจะ สร้างสิ่งใหม่ๆในตัวของฉันฉันจะ create สิ่งดีๆด้วยความตั้งใจจริงเพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันคือความจริงใจสิ่งที่คุณทำมันคือมีประโยชน์สิ่งที่คุณทำคือคุณทำเพื่อหนึ่งเลยนะคุณทำเพื่อตัวเองด้วยหนึ่งแล้วไอ้การทำเพื่อตัวเองอ่ะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อ่ะไพ่ The Star ถ้าจะดูประวัติของเขาอ่ะจะเป็นไพ่ของคนที่ยอมเสียสละตัวเองเนี่ยผ่านด่านแต่ละด่านไปได้เนี่ยคือเพื่อช่วยคนอื่น เพื่อช่วยคนที่คุณรัก คุณเป็นอย่างนั้นนะคุณยอมเสียสละว่าใครจะคิดยังไงใครจะรักไม่รักไม่เป็นไรแต่ขอฉันสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนสร้าง รากฐานที่ดีให้กับตัวเองก่อนแล้วโดยเฉพาะรากฐานของสภาพอารมณ์และจิตใจคือสำคัญมาก ถ้าคุณมัวหวั่นไหวมัวสั่นคลอนกับคนอื่นๆคุณจะไม่ได้เป็น จุดโฟกัสหลักหรือเสาหลักของคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักได้เลย เนี่ยคุณเหมือนคุณประกาศก้าว อีกก้าวหนึ่งเลยนะ มันมีความรู้สึกที่พิเศษอะจริงๆแม่หมอรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วโอเคฉันไม่เชื่อ Devil ตัวนั้นละ ฉันจะเป็นของฉันนี่แหละฉันจะอยู่เหนืออัตตาฉันจะอยู่เหนือ Devil ของฉันถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยคือมันไปไหนไม่ได้หรอกเพราะผูกไว้เห็นไหม มันไปไหนไม่ได้เพราะว่ายังไง Devil มันต้องอยู่อะแต่ขอให้มันตัวเล็กแบบนี้แหละไม่ให้มันมายืนผงาดบนแท่งแล้วก็ควบคุมเราแต่คุณรู้ว่าคุณไม่ผงาดบนแท่งอะคุณควบคุมมันได้นะคะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวของตัวเองไว้ดีแล้วค่ะ ถึงแม้ในตอนนี้ตัวของคุณ จะอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ปรารถนาเท่าไหร่ ก็พยายามต่อไปในความเป็นตัวของตัวเองอย่าละทิ้ง บางครั้งจักรวาลต้องการทดสอบเราอยู่ เบื้องบนต้องการทดสอบคุณอยู่ว่า คุณต้องเจออะไรบ้าง ถึงจะผ่านไปในด่านที่สูงสุดได้ สองไม้เท้า เก้าไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant สองไม้เท้าเก้าไม้เท้า The Hierophant สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเดี๋ยว ขอดูใต้สำรับนิดนึง สองดาบ ก็อย่างที่บอกว่าผ่านการตัดสินใจคุณได้ไปต่อ คุณดูรายการอะไรอะ ของฝรั่งอะ ของต่างชาติอะ Survivor เหรอไม่รู้นะไม่หมอจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วที่แม่หมอดูเดี๋ยวนี้เขายังมีอยู่หรือเปล่าที่เขาเข้าไปในป่าแล้วเขาคัดคนออกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอะได้แบบคุณได้ไปต่อประมาณเนี้ย จักรวาลบอกว่าคุณได้ไปต่อจริงๆ คุณสู้อ่ะคุณอึดอ่ะ ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเก้าไม้เท้าใบเนี้ย เขาทำมาเป็นรูปทหารน่ะ แต่มีดอกกุหลาบอยู่ด้วยอ่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะมีความกล้าหาญมากๆมันมีความกล้าหาญในแบบฉบับเฉพาะตัวคุณและมันงดงาม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนจะผันตัวเองได้งดงามขนาดนี้จากข้างใน ภายนอกคุณอาจจะ ดูเหมือนแข็งก้าวภายนอกคุณอาจจะดูแบบกล้าหาญ แต่ลึกๆแล้วอ่ะคุณสวยงาม คุณเข้าใจความหมายไหมบางทีคุณเป็นคนที่ดูไม่ต้องเฟกที่จะต้องแบบอ่อนหวานฉันจะต้องเป็นคนที่อ่อนหวานพูดจาหวานไม่ใช่อ่ะแต่คุณงดงามกว่านั้นน่ะ บางทีคนที่อ่อนหวานพูดจาหวานหวานข้างในยังไม่งดงามเท่าคุณเลย ไม่เลย คุณงดงามมาก งดงามมากจน มันมีความผลิบานใน passion ของคุณอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนเป็นพลังงานอะ passion คือความหลงใหล ความคลั่งไคล้ในสิ่งที่คุณต้องการทำในชีวิต สิ่งที่คุณทำไปคุณไม่ได้ทำไปเพราะใครบังคับ สิ่งที่คุณทำไปมันไม่ได้ทำเพราะว่าสังคมบอกว่าดีหรืออะไร แต่คุณทำด้วยใจ และนั่นคือการเรียนรู้ในชีวิตในแบบลึกในระดับจิตวิญญาณภายใน จริงๆไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรนะ ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรเลยบนโลกมนุษย์ใบนี้ สิ่งที่คุณดำเนินชีวิตอยู่ณตอนนี้มันสวยงาม จากข้างในคุณมีความลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณที่สูง กล้าบอกตัวเองหรือเปล่าว่าฉันทำได้ กล้าบอกตัวเองไหมว่า ฉันจะสวยงามในแบบของฉันนี่แหละ ฉันจะไม่ตัดสิน ใจผิดพลาดในแบบที่ทางโลก พูดยังไงคุณไม่ตัดสินใจแบบเฮ้ยคนนู้นบอกว่าดีคนนี้บอกว่าทำไอ้นั้นสิคนนั้นบอกว่าทำไอ้นี้สิอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ตัดสินใจคอยตามทางโลกแบบนั้น แต่คุณจะตัดสินใจจากสัญชาตญาณของคุณจริงๆจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสองดาบอะสองดาบใบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบมืดหมดเลยถ้าสองดาบใน Major Rider Waite อะชุดไม่ใช่ Major <laughs> ไม่บอกว่านึกถึง Major ชุด Rider Waite อะเขาจะแบบสองดาบก็จะมีแอบเห็นเล็กๆบ้างแบบจางๆบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้คือดำเลยไม่ใช่ผ้าขาวดำเลย คือไม่ต้องเห็นฉันไม่ต้องเห็นทางโลกแบบใช้ตามองเห็นอะคุณตัดสินใจผ่านข้างในทั้งหมดอะ คุณต้องตัดสินใจผ่านข้างในทั้งหมด เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง มีใครที่ ใช้แป้งหอมอะไรสักอย่างหนึ่งไหม อันนี้ขอนอกเรื่องมีใครที่ใช้แป้งหอมหรือกำลังทำแป้งฝุ่นแป้งหอมแป้งสมุนไพรแป้ง ฝุ่นอะไรสักอย่างอ่ะจริงๆแม่หมอได้กินแบบนั้นนะ ที่ตรงนี้ไม่มีนะจริงๆเป็นเหมือนแป้งฝุ่นอะไรสักอย่าง มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะ ถ้าคุณจะสังเกตว่า แม่หมอจะพูดเหมือนอะไรอะไรเข้าจมูกตลอดไหมมันกลิ่นมันเข้ามากลิ่นแป้งอ่ะกลิ่นแป้งเข้ามาไม่รู้นะ ถ้าเป็นใครก็แสดงตัวด้วย9ดาบ Judgment กำลังแต่งหน้าทาแป้งปัดฝุ่นอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าอะไรเป็นประมาณนั้นนะแล้วก็ราชินีถือดาบไพ่จะบอกอะไรอีกไพ่บอกว่านี่แหละการตัดสินใจของคุณครั้งนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณผ่านด่านน่ะ คุณต้องกล้าตัดสินใจในต้องกล้าตัดสินใจไม่ต้องเครียดนะมันอาจจะเครียดอะเพราะบางคนน่าจะเปลี่ยนเลยอะ บางคนน่าจะเปลี่ยนบังคับให้เปลี่ยนด้วยถูกบังคับให้เปลี่ยนเพราะอะไรถูกบังคับให้เปลี่ยนเพราะสถานการณ์มันพาไปจริงๆคุณฝืนนะจริงๆคุณแบบไม่ต้องการอยากให้ชีวิตอะสมมุติว่าปีที่แล้ว2ปีที่แล้วมันดีอะ แต่ปีนี้มันไม่ดีเลยก็พยายามทำทำทำแล้วแต่มันไม่ดีเลยแสดงว่าคุณถูกบังคับหรือโชคชะตาหรือ cycle วัฏจักรการใช้ชีวิตของคุณมันวนเข้ามาถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณจะได้ชัดเจนกับอะไรอีกเรื่องหนึ่งบางทีเรื่องที่มันดีอยู่แล้วเมื่อปี2ปีที่แล้วอ่ะคุณอาจจะทำมันได้ดีแล้วจบแล้วสิ้นสุดแล้วก็อย่างที่อธิบายไปคลิปไหนสักคลิปหนึ่งอ่ะว่าสมมุติเราจบป .6 เนี่ยเราชอบโรงเรียนนี้มากๆเลยเนี่ยพอเราจบป .6 เราก็จะต้องก้าวเข้าไปสู่ โรงเรียนใหม่ใช่ไหมเอาแต่ตามหลักเลยอะถ้าใครไม่เรียนก็อีกเรื่องนึงก็ต้องก้าวเข้าไปสู่โรงเรียนแห่งชีวิตส่วนใครที่เรียนต่อก็จะต้องก้าวไปม.1 ถูกไหม เราจะมาแบบไม่เอาอะฉันจะอยู่ป.6 อยู่อะมันเป็นไปไม่ได้ คุณเก่งแล้วคุณสอบผ่านแล้วคุณเลื่อนขั้นแล้วป.6 ไม่ใช่แล้วคุณจะต้องมาม.1 แล้วนั่นคือสิ่งที่มัน ที่เหมือนจักรวาลประกาศอะ ให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องยอมละ โรงเรียนนี้นะคุณจะต้องยอมละป.6 นี่นะป.1 ถึงป.6 ที่คุณเรียนอะโรงเรียนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนคุณจะบอกครูคะขอให้หนูเรียนซ้ำเถอะก็ไม่มีให้ใครจริงๆมันยากอะที่จะมาเรียนซ้ำทำไมอะนี่แหละตัวคุณก็เหมือนกัน คุณจะต้องเด็ดขาดกล้าหาญว่าโอเคฉันคงไม่เหมาะกับตรงนั้นฉันคงต้องเติบโตแล้วนะฉันคงต้องไปต่อเพราะมันมีไพ่สองไม้เท้าด้วยอ่ะคุณน่าจะได้ไปต่ออีกขั้นตอนนึงอีก step นึงคุณจะได้เติบโตอีก step นึงแต่คุณจะต้องละทิ้งตัวตนเก่าบ้างการที่จะเคลียร์ตัวตนเก่าอ่ะหรือละทิ้งตัวตนเก่าไปเลยทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆเราก็ละตัวตนเก่าทั้งหมดของเราไม่ได้ มันไม่ได้แบบ เด็ดขาดขนาดนั้นแต่ขอให้คุณวางใจว่าตัวตนใหม่ของคุณมันกำลังจะเข้ามา ถ้าเราไม่ได้วางใจว่าเฮ้ย ตัวตนใหม่ของเราจะเข้ามาเราก็จะไปยึดตัวตนเก่าๆของเราแล้วทำสิ่งเก่าๆอยู่อย่างนั้นอ่ะพอทำไปแล้วจักรวาลก็แบบเหมือนบอกว่าไม่ได้นะเขาสมมุติว่าคุณเคยทำปี2ปีที่แล้วแล้วมันดีมากเลยการเงินดีมากการงานคนตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทุกวันนี้คุณก็ทำเหมือนเดิมคุณก็เข้มเหมือนเดิมมากๆเลยเข้มกว่าเก่าอีกอะไรเก่าๆแล้วการทำงานของคุณก็ดีขึ้นเนี่ยแต่จักรวาลบอกว่าพอแล้วตรงจุดนี้เบื้องบนบอกว่าพอแล้วตรงจุดนี้เธอต้องขยาย เธอต้องไปเติบโตอีกจุดนึงอีก passion หนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องย้ายที่อยู่ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าคุณจะต้องย้ายงานไม่ใช่แต่มันเป็นกระบวนการที่มันลึกซึ้งทางด้านจิตข้างในอ่ะ ทีนี้พอคุณเปลี่ยนกระบวนการที่มันลึกอาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะราชินีถือดาบ ตัดอะไรบางอย่างโอเคฉันจบละพอไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่เอาความรู้ที่มันเป็นพื้นฐานสำคัญของคุณนี่แหละไปใช้ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะไปขยายตัวเองเพื่อที่จะไปเติบโตกับสิ่งใหม่ๆจักรวาลรอ support คุณอีกเส้นทางนึงอะ เส้นทางนี้เขา support คุณมาแล้วเต็มที่แล้วโอเคแต่ความสามารถของคุณอะมันน่าจะขยับขยายมากมากขึ้นอะคุณจะต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วไปเติบโตในที่ใหม่ๆคุณเท่านั้นที่รู้เพราะมันมีไพ่สองดาบ ดูใต้สำรับใต้สำรับเป็นสามไม้เท้าคุณ สามไม้เท้าเนี่ยคือการเติบโตแบบสุดๆเลยนะเมื่อกี้มี2ไม้เท้านี่ก็3ไม้เท้าด้วยแม่หมอรู้สึกว่าพวกคุณจะได้เติบโตอีกขั้นหนึ่งอะแล้วคุณเติบโตมาแล้วไม่รู้กี่ขั้นนะ ขั้นนี้เป็นขั้นที่ใกล้ความมั่นคงที่สุดในชีวิตแล้ว ถ้าใครที่ถามว่านี่แหละคือฉันมั่นคงแล้วล่ะแม่หมอยัง คุณมั่นคงได้อีก คุณเก่งได้อีกคุณเติบโตได้อีกคุณขยายได้อีก จำเอาไว้ว่าคุณยังไม่ได้ ถึงจุดที่จะรู้สึกว่าตัวเองอิ่ม แล้วคุณเท่านั้นที่เข้าใจแม่หมอนะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อ่ะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อิ่มในการเรียนรู้อ่ะคุณไม่อิ่มที่จะเรียนรู้เพราะตัวตนข้างในของคุณบอกเสมอว่าให้ move ตัวเองไปข้างหน้า ไปในดินแดนที่เธอไม่รู้จัก คุณไม่หยุดหรอกแม่หมอเชื่ออย่างนั้นว่าคุณไม่หยุดคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้คุณไม่ย่อท้อ พระอย่าบอกอะไรเพิ่มเติมอีก อัศวินถือเหรียญ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณไปพร้อมม้าขาว คุณไปพร้อมม้าขาวแต่คุณมีความลึกลับอยู่ด้วยแสดงว่าคนที่เข้ามาชมคลิปเนี้ย คุณเป็นคนที่อย่างที่บอกไม่ได้แบบอ่อนหวานดูเฟกอะไรเลยอ่ะคือฉันเป็นอย่างเงี้ยแต่ข้างในมันจริงใจอ่ะข้างในมันบริสุทธิ์อ่ะ คุณเคยเห็นไหมคนที่พยายามแบบต้องพูดเพราะๆต้องพูดหวานๆต้องพูดแบบฉันคือคนดีคือแสดงอากัปกิริยา ให้รู้ว่าฉันคือคนดีเป็นรูปธรรม จริงๆสำหรับคุณคุณรับไม่ได้นะ <laughs> แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคนดีก็ไม่จำเป็นจะต้องหวานน่ะกระโชกโฮกฮากก็ได้แต่ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนใครเลยแต่ใจโคตรบริสุทธิ์เลย ใจคุณโคตรดีเลย ใจคุณโคตรแบบสะอาดอ่ะไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยสาปใครด้วยเหอะคุณเข้าใจชีวิตไม่เคยสาปแช่งใคร จริงมันเป็นแบบนั้นอะความรู้สึกของแม่หมอแต่ว่าคนอื่นมักจะไม่ค่อยเข้าใจอะ ว่าทำไมคนนี้ดูเมจิกจังเลยดูแบบลึกลับจังเลยดูแบบเวทมนต์ดูแบบ อะไรที่มันไม่โอเคคนอื่นเขามองแบบนั้นนะแต่จริงๆไม่ใช่นะถ้าเบื้องบนรู้อะ มั่นใจตัวเองไว้นะว่าใครไม่รู้ใครไม่เห็นว่าคุณเป็นคนดีขนาดไหนอะไรยังไงหนึ่งคุณรู้สองเบื้องบนรู้แค่นั้นนะไปต่อได้เลย ไปต่อได้เลยจากอัศวินถือเหรียญกลายเป็นราชาถือไม้เท้า ก็คือคนที่ใช้ความนิ่งใช้ความสงบสยบทุกอย่าง คุณจะกลายเป็นคนที่แบบเก่งมาก professional มากคุมสถานการณ์ได้แบบสง่างามแล้ววันหนึ่งอ่ะจะกลายเป็นคนที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการเป็น คนที่สามารถคุม การใช้ชีวิตทั้งหมดอ่ะไม่ใช่แค่ของตัวเองอ่ะของคนอื่นด้วยของคนรอบข้างด้วย เพราะราชาถือไม้เท้าคือถ้าเปรียบนะก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนดูแลคนอื่นเยอะมากๆแล้วดูแลได้อย่างเป็นระบบอ่ะไม่สั่นไหวไม่สั่นคลอนเป็นคนที่แบบ ตัดสินใจอะไรที่ยืดหยุ่นได้ balance ได้ ไม่อ่อนไหวสมมติคุณมาว่าสมมติคุณเป็นเจ้านายหรือเป็นคนดูแลคนหลายๆคนคนนี้มาบอกคุณอย่างนี้คุณก็ไม่สั่นคลอนอะไรแบบเนี้ย ไม่แบบว่าตัดเด็ดขาดเลยสมมติมีคนมาว่าคุณอย่างเงี้ยคุณก็แบบจัดการเขาเลยอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ขนาดนั้น จะไม่ใช่แบบเธอมาพูดอย่างนี้เธอไม่ถูกหน้าเหมือนราชาถือดาบนะจะแบบจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ราชาถือไม้เท้าคือมีกลยุทธ์มีแผนการแยบยลและยืดหยุ่นในการดำเนินชีวิต หาตัวจับยากแหละราชาถือไม้เท้าอ่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าเมื่อกี้ก็มีนี่ที่แม่หมอเงียบไปเนี่ยมีไพ่เมื่อกี้เนาะไพ่ที่ดูพลังงานของคุณก็เป็นอัศวินถือไม้เท้าเนาะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นสามถ้วย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองอ่ะขยับนะขยายตัวเองอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งหมดแบบ ยกเขาเรียกยกเครื่องยกเซตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่มันเป็นการยก ระดับของคุณมากกว่า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เติบโตไปกับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะไปโรงเรียนใหม่พร้อมที่จะละไอ โรงเรียนเก่าที่มันมีแค่ป.6 อ่ะเพื่อที่จะไปโรงเรียนที่มันมีม.1 ม.2 ม.3 อะไรก็ว่าไปนี่ยกตัวอย่าง คุณพร้อมที่จะไปอย่างนั้นเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้จักรวาลจักรวาลบอกว่าอย่าหยุดอยู่แค่นี้คุณยังไม่สุดยังไม่สุดทางคุณอ่ะ ยังไม่ใช่ที่ peak ที่สุดอ่ะยังไม่ใช่อะไรที่แบบ perfect อ่ะถ้าณตอนนี้คุณก็คิดว่ามัน perfect แล้วนะจักรวาลบอกว่ายังมีอีกเยอะเลย ยังมีอีกหลาย step มากๆคุณจะสนุกกับมันแน่นอนคุณจักรวาลบอกว่าคุณจะสนุกกับชีวิตแน่นอนเพียงแค่กล้าตัดสินใจที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกล้าตัดสินใจที่จะพาตัวเองออกผจญภัยกล้าตัดสินใจที่จะให้ตัวเองได้มีความสุขในแบบที่ กลับไปมี passion อีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนตอนคุณทำอะไรใหม่ๆอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหรือเริ่มทำงานครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึก ที่อิ่มเอมใจตื่นเต้น ท้าทายเนี่ยคุณเอางัดเอาความรู้สึกนั้นมาเพราะคุณจะได้เป็นความรู้สึกนั้นอีกอ่ะและมันเป็นความรู้สึกดีให้คุณนึกตามนะวันที่คุณได้ทำงานใหม่ๆงานแรกของคุณเลยก็ได้คุณตื่นเต้นแค่ไหนคุณไม่ได้สนว่า เขาจะให้เงินคุณเท่าไหร่ที่นั่นจะดีหรือไม่ดีจะเจอเพื่อนที่ดีไหมคุณไม่ได้สนนะคุณโฟกัสแค่ว่าเฮ้ยฉันได้งานแล้วนะฉันได้ทำงานแล้วนะมันเป็น feel แรกที่ไปทำงานวันแรกมันตื่นเต้นเจือปนด้วยความท้าทายเจือปนด้วยความสุขแล้วยิ่งได้เงินเดือนเดือนแรกอย่างเงี้ยมันโคตรฟินเอาความรู้สึกนั้นแหละคุณจะได้เป็นคนคนนั้นอีก คุณจะได้เป็นคนคนนั้น คนที่ชอบเรียนรู้ The Hierophant น่ะ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้มากๆและการเรียนรู้ของคุณมันส่งต่อด้วยทำเรียนรู้ไปส่งต่อไปเรียนรู้ไปสอนไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครู คุณจะเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็คุณจะได้เก็บอะไรอีกเยอะเลยเก็บประสบการณ์ได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆได้เจอกลุ่มคนใหม่ๆแน่นอนนะคะวันนี้ไพ่ก็ออกมาประมาณนี้ยังไงก็ถ้าใช่ถ้าตรงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ